ครับ FC
ผมเซียนอะไร
ผมเซียนเชฟครับ
ครับ
วันนี้จะมาวิ่งว่าวครับ
เอาเซียนเบส
สวัสดีครับ FC ทุกคน
อันนี้เจอกับสามหนุ่มสามสหายนะครับ มาปล่อยว่าวสองห้องเหมือนเดิมนะครับ ลมมานิดหน่อยพี่น้อง ใส่คันสนูให้ใหม่นะครับ <coughs> ลองดูจะขึ้นไหม ก็ลิงตามภาษาเด็กครับพี่น้องอยากเล่นนะครับ เราก็เห็นเด็กเราอยากเล่นเราก็พาเขามาเล่นนะครับ มีลมนิดหน่อยพี่น้อง ปลายยูคาก็พอกระดิกอยู่นะครับ <laughs> นิดหน่อย พอได้วิ่งรู้อาการอยู่หรอกเพราะว่าวิ่งเอาเร็วเอากำลังยายหางอยู่พี่น้องริบบิ้นผ้าข้างละหนึ่งม้วน <laughs> พันจักรยานมาเนาะพันล้อจักรยานมา ตอนนี้เป็นร้อยเด็กว่า155เซนพี่น้อง55หัวเป็น145เชือกสายพานพี่น้องเชือกสายพานของผมเอง <laughs> หนึ่งม้วนนะครับ
หนึ่งม้วนได้หนึ่ง
หนึ่งม้วนก็ให้เด็กราคาพิเศษพี่น้อง <laughs> ให้นะครับ เดี๋ยวมาดูตอนเด็กเอาขึ้นพี่น้อง ดูตอนเด็กเอาขึ้น
เนี่ยแกงโอริโอตายเลยเนี่ยเข้าไป
ไปแล้วพี่น้องทำการหย่อนเชือกแล้ว ให้ถูกลายเด้อยายหางเรียบร้อยแล้ว หางสีทองอย่างสวยงาม ข้างละประมาณ20กว่าเมตรพี่น้องก็พอดี ผมว่าพอดีว่าว150วิ่งไปแล้วที่งานเดิมเรียนไหนบ่ช่วงเรียนได้อยู่ไปเลยต้นมะขามเรียนไปเลยเดี๋ยวใครดู ก็เป็นสถานที่ปล่อยว่าวผมนะครับแต่ผมประจำที่นาครูที่โรงเรียนพี่น้องที่นาครูที่โรงเรียน เราไม่ใช่คนพื้นที่นี้พี่น้อง บ้านเกิดผมเป็นคนบุรีรัมย์ครับ มาทำงานที่นี่ครับ บัวใหญ่บัวลายครับ โอ้ลมมาแล้วลมมาเลยไปอีกเวทเร็วๆลมมาไวๆเลย
ไป
ถ้าไม่หมุนก็โอเคแหละถ้าหมุนเดี๋ยวกูจะใส่ดินน้ำมันให้เอาเป็นอะไร เขาขาดดิ
เรียบร้อย
เขาหลุดพี่น้องเมื่อกี้ เชือกสายพันธุ์อยู่2 มิลเด้อทดสอบระบบด้วยว่าวร้อยประมาณ155ไปไปอีกเบ็ด เดี๋ยวขออนุญาตเข้าร่มก่อนพี่น้อง พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วเพชร หางของบ่ หางของเชือกบ่ ดึงเชือกดึง เอา สาม สอง หนึ่ง เดี๋ยว <laughs> ไอ้เยี่ยม ไอ้อะ เดี๋ยวนะ <laughs> ว่าวมันมีลมพี่น้อง อันนี้นะ ไม่ขึ้นพี่น้อง อยู่ตรงนั้น ลมไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ วิ่งดูอาการ เมื่อกี้ก็มีสายนิดหน่อยพี่น้อง แล้วก็หมุนหาลมนะครับ เดี๋ยวมาดูเทคสองพี่น้อง ไปนู่นแล้วพี่น้อง เทคสอง <laughs> ปล่อยเชือกประมาณ 100 กว่าเมตรพี่น้อง ไอ้นี่เป็นคน <laughs> เซียนเคฟเป็นคนปล่อยนะครับ เซียนแคมตัวเล็ก นู้นนี่ไกลพี่น้อง วิ่งอยู่นู่น เป็นลมร้อนพี่น้อง ลองลมร้อนเลย นั่นนะครับ หันว่าวดีๆ เอาตึงเชือก เอาเลยไปเลย ไปแคม ไปเลยเหรอ รอบนี้ยังหนักหัว <laughs> ปล่อยลงเลย ปล่อยลงเลย ขึ้นบ่ เอาดินน้ำมันใส่ให้เมื่อกี้พี่น้อง น่าจะหนักหัวแล้ว เดี๋ยวดูเทคสามพี่น้อง พี่น้อง ไม่มีลมพี่น้อง ลมแปร เด็กวิ่งไปดู ขอโทษด้วย ต้องขออภัยพี่น้อง มันแสงอาทิตย์เลยพี่น้อง ทางนั้น เขามองไม่เห็นว่าว ลงเรียบร้อยพี่น้อง ว่าวตรงกลางลมทะลุพี่น้อง ว่าวมันขาด เด็ก ตามภาษาเด็กพี่น้อง เอาผ้าจากผมไปแล้วเขาไปติด ตามภาษาเด็กเนาะ ติดไม่ ถ้านั้นติดให้ลมมันทะลุได้ก็เลย ลมทะลุออกตรงกลางพี่น้อง เมื่อว่าวนี่ลมมันทะลุออกเยอะๆ นี่น้อง จะทำให้ว่าวตีเหมือนว่าวงับลง พี่น้อง ท่านก็ตีลม ลมตีนะครับ พี่น้อง ทำให้ว่าวมันงับลง แบบนี้พี่น้อง ก็วันนี้ก็มาถ่ายพี่น้องนะครับ เล่นลมร้อน เล่นก่อนลมนะครับ เพื่อให้หายคิดถึงพี่น้อง เพื่อให้พี่น้องหายคิดถึง วันนี้ผมก็ต้องขอลาพี่น้องไปก่อนครับ ขอลาพี่น้องไปก่อน ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆ ให้พี่น้องได้ดูนะครับ วันนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อน เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ